สวัสดีค่ะ บริษัท Socomec นะคะ เป็นแบรนด์ของประเทศฝรั่งเศส ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี คศ 1922 นะคะ ของเราผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายมาอย่างยาวนาน โดยที่บริษัทของเรานะคะ แบ่งสินค้าออกเป็นหลักๆ 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะคือ Power Conversion สำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ UPS แล้วก็ STS ตัวทั้ง UPS แล้วก็ STS ของเรานะคะ ของเราเนี่ย follow แล้วก็ผลิตตามมาตรฐาน IEC นะคะ UPS นะคะใช้งานในกรณีที่เกิดไฟดับนะคะ เราก็จะใช้ตัว UPS เนี่ยจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เพื่อสำรองไฟ ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่ทาง Socomec นะคะจะจำหน่ายเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ power switching ในกลุ่มนี้นะคะจะมีอุปกรณ์ก็คือ disconnecting switch รวมถึงตัว transfer switch ด้วยนะคะ หรือว่าในไทยเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า ATS นั่นเอง รวมถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะคือกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 นะคะคือ power monitoring ตัวนี้เนี่ยเราได้คิดค้นแล้วก็นำเสนอ innovation ใหม่ๆ โดยชื่อว่า DigiWare นะคะ ตัว DigiWare เนี่ยจะเหมาะสมใช้งานนะคะ กรณีที่เราใช้มิเตอร์หลาย ๆ ตัว ตัวนี้นะคะออกแบบให้เป็นจอ display ตัวเดียว มี voltage module current module นะคะ รวมถึงเซ็นเซอร์อื่น ๆ ใช้งานง่ายรวมถึงมีความเที่ยงตรงสูงอยู่ที่คลาส 0.5 เลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ flexible มาก ๆ นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน innovation ที่ทาง Socomec ภูมิใจนำเสนอนะคะ ทางบริษัท Socomec นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบูธนะคะกับทาง Nova Build เพราะว่ามีลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะคะ ที่เรารู้จักอยู่แล้ว เราก็มีโอกาสได้อัปเดตผลิตภัณฑ์นะคะ รุ่นใหม่ ๆ ที่ทางเรานำมาออกบูธกับทาง Nova Build รวมถึงลูกค้านะคะ ที่เคยได้ยินชื่อ Socomec แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้สินค้าของเรานะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้นำเสนอสินค้ารวมถึงได้แลกเปลี่ยน contact กันนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ผู้เข้าชมงานได้รู้จัก Socomec มากขึ้นนะคะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมชมงานทุกท่านนะคะ ที่สนใจนวัตกรรมรวมถึง innovation ใหม่ๆ ยังไงถ้าเกิดสนใจนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ก็อยากให้มาเดินงาน Nova Build นะคะในปีหน้า ยังไงก็เจอกันในปีถัดไปค่ะ